แล้วผมก็สวัสดีครับผมเดี๋ยวฟูรายการ Lankaboy เช่นเคยครับผมในช่วงสาระยังมีอยู่ใน EP ที่ 5 แล้วนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะผมจะมาบอกเป็นแหล่งที่ผมนะฮะได้ซื้อเจ้าพวกโมเดลต่างๆนานาที่เคยรีวิวไปในช่องอะว่าซื้อมาจากไหนนะหลังจากที่มีเสียงเรียกร้องมาให้ผมมาบอกนะครับว่าสิ่งที่ผมซื้อไปแต่ละอันเนี่ยคือซื้อมาจากไหนบ้างนะครับก็โอเคเดี๋ยวมาเริ่มเลยก็คือหลักๆก็จะซื้อมาจากนี่ครับ กลุ่มใน Facebook นะครับก็พิมพ์ได้เลยครับว่านี่ ซื้อขายก็อตซิลล่านะฮะก็จะมีนี่ เป็นกลุ่ม Facebook นี่ก็คือเป็นกลุ่มนี้ ก็อตซิลล่า Thailand มา Thailand Model ซื้อขายแลกเปลี่ยนนะฮะก็สามารถกดเข้าร่วมกลุ่มได้เลยแล้วก็นี่ฮะเห็นไหมก็จะมีพวก ผู้คนต่างๆเข้ามาขายของเห็นไหมขายของก็อตซิลล่ากันนะครับก็แล้วแต่ว่าจะมาขายอะไรกันในแต่ละวันก็จะไม่เหมือนกันนะครับก็นี่คือเป็นวิธีที่1นะครับก็คือเข้าไปในกลุ่มซื้อขายได้เลย แล้วกดเข้าร่วมไปใน Facebook ต่อมาแล้วก็นี่คือครับผมมีร้านแนะนำก็คือเป็นร้านนี้ครับชื่อว่าร้านลิมโบนะครับสตอร์นะครับแต่ผมบอกก่อนนะครับคลิปนี้ผมไม่ได้มีการสปอนเซอร์ใดๆจากช่องไหนหรือจาก ใครเลยนะครับก็คือผมจะมาบอกที่ที่ผมซื้อนะฮะ ก็ถ้าพี่เขาดูอยู่ก็เป็นสปอนเซอร์ผมได้นะครับในการเอาของเล่นมารีวิวก็นี่ครับร้านนี้ครับคือชื่อว่าร้าน Limbo store นะครับผมเป็นร้านขายของเล่น ทุกอย่างเลยเป็นขาย figure นี่อะไรทุกอย่างเลยนะฮะก็นี่ที่ล่าสุดก็จะมีเป็นโมเดลของคองนะครับผม นี่ทางร้านก็จะรับ pre-order นะครับแล้วก็เขาจะบอกรายละเอียดทุกอย่างนะครับก็สามารถ ทักไปคุยกับแฟนเพจนี้ได้เลยนะครับก็เห็นไหมจะขายของพวก X Plus ก็มีนะครับเป็นงานก็อตซิลล่า ทั้งหมดเลยก็มีเป็นงานอุลตร้าแมนก็มีเป็นงานสัตว์ประหลาดก็มีนี่เห็นไหมฮะนี่ก็อตซิลล่าก็มีนะแล้วก็ AH นี่เห็นไหมนี่มี AH Monster Art ก็มีเปิด pre-order เหมือนกันจากร้านนี้นั่นเองครับ Limbo ใช่ไหม Limbo Store นั่นเองนะครับนี่เห็นไหมแกก็ร้านนี้ก็ขายก็อตซิลล่าเยอะเหมือนกันนะฮะนี่ก็สามารถไปเลือกซื้อกันได้แล้วก็สามารถ ทักข้อความไปที่เพจได้นะครับผม โอเคแล้วก็อีกสำหรับอีกอันหนึ่งนะครับผมก็เป็นแอปเป็นเว็บ Shopee นั่นเองครับก็นี่ฮะง่ายๆเลยแล้วก็พิมพ์ว่า ก็อตซิลล่าไป เห็นไหมฮะมันก็จะขึ้นมาเยอะเลยแต่ว่าต้องระวังนะครับว่าในเว็บ Shopee เนี่ยส่วนมากมันจะเป็นของงานจีน นั่นเองครับก็อาจจะไม่ใช่งานแท้บ้างงานแท้ผมแนะนำซื้อจาก ในกลุ่ม Facebook หรือว่าในร้านที่ผมบอกไปข้างต้นน่ะดีกว่านั่นเองครับนี่เห็นไหม แล้วมีเป็นพวกงานเนก้านี่เห็นไหมแต่ว่าเห็นดูราคาอย่างนี้นะก็คือแน่นอนครับว่าเป็นของไม่ใช่ของแท้นะของแท้ก็คือเป็นราคาประมาณ 1,000 ขึ้นไปนั่นเองครับ ก็จะมีขายประมาณนี้นะก็สามารถเลือกซื้อกันได้เลย ตามที่ทุกคนอยากได้ตัวอะไรก็พิมพ์ไปเลยในช่องนี้นั่นเองครับ แล้วก็อีกวิธีหนึ่งก็คือ ถ้าใครมีโอกาสได้ไปญี่ปุ่นนะฮะผมก็สามารถไปร้านนี้ได้นะครับชื่อว่าร้าน ชื่อว่าร้านมันดาราเกะนั่นเองครับเป็นร้านเหมือนร้านขายของเล่นทุกเหมือนกับทุกอย่างแบบของเล่นญี่ปุ่นอ่ะเหมือนกับเป็นร้านของมือสองหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะก็สามารถดูรายละเอียดก็ไปดูในเว็บไซต์ได้เหมือนกันนั่นเองครับแล้วก็ใครได้ไปญี่ปุ่นมีโอกาสได้ไปญี่ปุ่นก็สามารถไปร้านนี้ได้นะครับผมก็เคยซื้อมาจากร้านนี้เหมือนกันแต่ว่าช่วงนี้คงไม่ได้หรอกเพราะว่ามี ไวรัสโควิดนะนี่ก็ search ไปเลยครับสมมุติว่าก็อตซิลล่านะ ก็พิมพ์ไปเลย เห็นไหมนี่ครับเห็นไหมงาน HS Monster Art ทั้งนั้นเลยครับ นี่โอ้โห นี่กี่หมื่นเยนก็ว่าไปนะแล้วก็มันจะบอกว่านี่มีที่สาขาไหนนี่อะไรอย่างนี้บอกหมดทุกอย่างเลยนะนี่เห็นไหม Burning ก็มี Super Mega Godzilla ก็มี นี่ Mothra นี่ก็มีเห็นไหม18,000 18,000 เยนนะฮะ นี่ตัวนี้ก็มี ก็คือมีหมดนะฮะเท่านี้ นี่ประมาณนี้สมมติอยากได้ Mothra ก็เขียน Mothra ไป เห็นไหมฮะก็จะนี่เป็นงาน Mothra นี่จะมีเป็นพวกนี้แต่นี่คือสั่งจากญี่ปุ่นนะครับผม เป็นเว็บสั่งของจากญี่ปุ่นนั่นเอง ถ้าสมมติในไทยนะถ้าแบบง่ายๆหน่อยก็คือเนี่ยใน Shopee ได้เลยฮะเขียนว่า Mothra มีไหมนี่เห็นไหมก็มีเหมือนกันนะครับ นี่มานี้ HS Monster Art นี่ถ้าเป็นราคานี้เห็นไหมราคามันต่างกันก็คือตัวเนี้ยน่าจะเป็นของปลอมราคาห่างกันครึ่งเลยนี่คือ4ประมาณเกือบ 4,000 อ่ะอันนี้ของแท้แน่นอนผมรับประกันเลยเพราะว่าราคามันสูงกว่านะแล้วก็ดูจากร้านที่ขายด้วย นี่ก็ประมาณนี้ครับผมก็ สำหรับใครที่ ถามผมนะว่าซื้อที่ไหนก็ผมได้บอกไปหมดแล้วนะครับผมก็สำหรับ EP นี้ก็ไม่มีอะไรแล้วเจอกันใหม่ EP หน้าผม อ่ะแล้วก็ฝากร้านนี้ไปด้วยถึงเขาจะไม่ได้สปอนเซอร์นะครับก็ฝากด้วยแล้วกัน <laughs> เผื่อเขามาสปอนเซอร์ผมนะครับโอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากเพียงแค่นี้ครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ